ปกตินี่เป็นเรื่องที่ เจ้าวาดวัดสามสำเภาทอง ท่านมิตร ท่าน ปลัดจังหวัดท่านอัยการบ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้นะครับตั้งแต่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแต่ที่ผมเรียนไปแล้วก็คือเพื่อมาพบปะพี่น้องประชาชนและปัญหาต่างๆของงานต่างๆที่จะได้ที่
ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนที่เคารพเจ้าคณะตำบลพนมทวนเขต1เจ้าอาวาสวัด
ส่วนโดยเฉพาะวันนี้เป็นความที่น่ายินดี
ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดท่านหัวหน้า
วิศวกรชลประทานค่ะ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและ
เชิญท่านอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้นะครับเรามีกาญจนบุรีนะครับแล้วก็แม่บ้านมหาดไทยมาร่วมนะครับที่ได้มาร่วมมอบกิจกรรมในวันนี้ ประมงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้นำพันธุ์ปลามาครับ ก็ต้องขอ สองแถวหน้าด้วยกันนะครับส่วนข้างหลังนะครับจะเป็นถุงยังชีพ
หัวหน้าส่วนราชการที่จะเดินทางอยู่นะครับท่านก็ไปที่บูธท่านได้ นะครับทุกท่านได้เลยนะครับ ไป นะครับของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ฟ้าเกี่ยวกับเรื่องของสสแจกทุกคนนะครับสสวันนี้เป็นความในฐานที่เป็นอย่างสูงครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พี่น้อง เชิญนะครับได้เลยนะครับเอารถเข้าบริการได้เลยนะครับรถด้วยนะครับ1กไก่ขไข่6285กรุงเทพ
เท่าเทียมกัน
หยิบบัตรประชาชนออกมาเร็วๆ
ใครชูก่อนได้ก่อนนะ
มาแจกจริงครับนะไม่จกตา นี่ป่ะ มามอบของใช้ให้กับทางด้านชาวบ้านนะครับ ก็อาจจะเป็น
ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการปฏิบัติราชการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งท่านผู้ว่านะครับ วันนี้นั้น ประชาชนที่ท่านใดขาด